เป็นภาพที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชได้เสด็จ
มันก็ต่อเนื่อง
ประพาสเยี่ยมราษฎรในภาคอีสานครั้งแรก ซึ่งพระองค์เสด็จโดยรถไฟ วันนั้นตรงกับวันที่ 2 พฤศจิกายน 2498 รถไฟพระที่นั่งของพระองค์จอดที่สถานีรถไฟสูงเนิน
ก็ต่อเนื่อง
ในภาพเป็นร้อยโทอุด นิตยสุทธิ ร่วมกับผู้นำสูงเนินและประชาชนมารับเสด็จพระองค์ทั้งสองข้างทาง ด้วยภาพนี้ ทำให้ ชาวสูงเนินได้มีโอกาสเยี่ยมชมพระบารมี และคุณยายนกแก้วก็ คุณยายนกแก้วซึ่งเป็นแม่ของร้อยโทอุด ก็ได้ถวายเครื่องลายคาม ด้วยภาพของคุณยายนกแก้วที่ถวายเครื่องลายคามให้กับ พระบาทสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนี่ยทำให้ ภาพนี้ยืนยันได้ว่าพระองค์อยู่ที่สถานีรถไฟสูงเนิน ด้วยที่มีร้อยโทอุดด้วยมีนายอำเภอ และคุณยายนกแก้ว เป็นหลักฐานยืนยันได้ว่าเราอยู่ที่พระองค์อยู่ที่สถานีรถไฟสูงเนิน